วิธีการตั้งค่าของเครื่องซักผ้ารุ่น หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อาร์ นะครับ ขนาด สิบสอง กิโลนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีการตั้งค่ายังไงนะครับ อ่ะโอเค เปิดกล่องนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อ่ะเหมือนเดิมครับนะครับ เหมือนเหมือนเครื่องหยอดเหรียญทั่วไปนะครับ กดปุ่มเซตค้างไว้ครับ เพื่อเข้าไปสู่การตั้งค่านะครับ โดย พี หนึ่ง นะครับ เมื่อขึ้นแล้วกดปล่อยครับ แล้วกดปุ่ม Enter จะเข้าไปที่การตั้งค่าของค่าค่าเหรียญนะครับ ว่าจำนวนต้องการให้เหรียญเนี่ยหยอดกี่บาทนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มก็กดเพิ่มได้ แล้วกดลดได้นะครับผม เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วกดปุ่ม Enter ครับ อ่ะก็จะออกมาสู่หน้าหลัก ให้กดปุ่ม Up ขึ้นไปครับ ไปที่ พี สอง แล้วกดปุ่ม Enter ครับ พี สอง เนี่ยจะมีการตั้งระดับน้ำนะครับ ซึ่งระดับน้ำของรุ่น สิบสอง กิโล หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อาร์ นะครับผม จะเป็นที่เป็นเลข ศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับ พี สอง เป็น ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ครับ กด Up ไปที่ พี สาม กดปุ่ม Enter พี สาม ต้องเป็นเหรียญ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ถึงจะถูกต้อง กด Enter ครับ ออกมาที่หน้าหลักไปที่ พี สี่ ครับ แล้วกดปุ่ม Enter พี สี่ นะครับ จะต้องเป็น อี ศูนย์ เท่านั้นนะครับผม ก็คือเป็นการรีเซ็ตนะครับ ถ้า พี สี่ เลือกเป็นเป็น อี หนึ่ง หรืออะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็น อี หนึ่ง เนี่ย เครื่องมันจะไม่มีการทำงาน มันจะมีการโปรแกรมก็จะวิ่งวนอยู่ที่ตัวกล่องหยอดเหรียญ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ต้องเซตเป็น อี ศูนย์ เท่านั้นนะครับผม แล้วกดปุ่ม Enter ครับ อ่า ส่วน พี ห้า เราจะกดข้ามไปครับ เพราะมันเป็น Factory Reset เราจะไม่ใช้นะครับ เราไปที่ อี เอ็น แล้วกดปุ่ม Enter ครับผม เท่านี้ครับ ก็จะเป็นการเซตค่าของ สิบสอง กิโล หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อาร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ทีนี้ถัดจากการตั้งค่ากล่องหยอดเหรียญแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการเซตระดับน้ำนะครับ ก็คือ แอล สอง นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับ วิธีการกดเหมือนกันนะครับผม กดปุ่มเซตกับปุ่ม down ค้างไว้ครับ อ่า ก็จะโชว์ แอล สอง แล้วก็ปล่อยมือ ซึ่ง แอล สอง ของรุ่น สิบสอง กิโล หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อาร์ จะเซตอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้า นะครับผม นี่คือค่าที่ถูกต้องแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Enter ครับ เพื่อออกจากหน้าหน้านี้เข้าสู่หน้าหลักครับผม ก็เรียบร้อยครับผม